สวัสดีครับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สาม ทีพี่น้องก็ จะพาทุกท่านมาดูเสน่ห์จันทร์วันนี้ <laughs> มาเข้าห้องน้ำเห็นเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็เลยแวะ นะครับ ลงมาดูนี่ แวะลงมาดู ไอ้แบบนี้เพื่อนๆว่าเสน่ห์จันทร์อะไรครับ เห็นไหม ต้นแดง นี่แดงขึ้นมายันก้านเลยนะ อ่า ใบใบสีนี้นะ นี่เสน่ห์จันทร์นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นโกเมน ถ้ามันเต็มฟอร์มจริงเนี่ยมันจะงุ้มๆนิดหน่อยกลมแล้วอันนี้หูจะชิดได้นะครับ แต่มันจะบางใบจะยาวคล้ายๆเสน่ห์จันทร์แดงเลย แต่เนี่ยพอ มันแก่ๆ top form ปุ๊บมันจะดูกลมๆหน่อย ผมอ่านว่าเป็นโกเมนนะครับเนี่ย มันมีอยู่สามกอ ผมก็เลยมาดูเทียบเคียงเนี่ยก็ คล้ายๆกันครับลูกเป็นแอปเปิลเลยครับเนี่ย ค่อนข้างกลม มันค่อนข้างจะกลมนะ นี่ ใบใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้แหลมยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย นี่ นี่นะครับนี่ไอ้ใบเนี้ยดูกลมชัดเจนครับเป็นโกเมน นะครับก็ โกเมนกับจันแดงมัน คล้ายๆกันครับผม ต้นแดงดีนะต้นแดงดี ใต้บงใต้ใบ นะครับยังกับเสน่ห์จันทร์ป่าเลย นะครับนี่ แวะเข้าห้องน้ำก็มาเดินดูต้นไม้ซะงั้น ต้นนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับเป็น เป็นโกเมน เนี่ยมันแหลม มามันอาจจะไม่เขาเรียกอะไรมันไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์ปุ๊บมันจะดูแหลม ถ้าลองวี ข้างนี้วีอันนี้ปาดวีมาตัวนี้หน่อยปุ๊บมันจะเป็นออกจันแดง แต่นี้มันจะเป็นเนี่ยเนี่ยในต้นในกอเดียวกัน เนี่ยงุ้มเนี่ยลงชัดเจนครับโกเมน วิธีการดู นะครับดู พยายามดูฟอร์มกอครับแล้วก็ดูเขาช่วงที่เขาเต็มฟอร์มแล้วครับมันจะ ค่อนข้างกลม มันมีปลายนะแต่มันจะหุบลงเนี่ยอ่า นี่หูค่อนข้างชิดถ้าเป็นแดงจะหูบางทีหูจะห่าง ห่างคล้ายๆเนี่ยแต่บางทีมันดูยากบางคนบอกมันเป็นแดงเพราะอะไรก็เนี่ยมันดูคล้ายๆแดงเนี่ยอย่างใบเนี้ย มันคล้ายแดงอ่ะถ้ามันพับอย่างนี้หน่อยอ่ะ เนี่ยถ้าพับอย่างนี้หน่อยมันจะกลายเป็นแดง นะครับแต่ว่าจริงๆมันคือโกเมน แล้วก็พวกนี้ก็เนี่ยครับ ดู โอ้โหอันเนี้ย โอ้โห เหลืออะไรในดินบนดินเยอะเลย นะครับเนี่ยปล่อยเดี๋ยวก็ ไงหงอยตายแล้วครับเนี่ยถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะ ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะตัดเนี่ยครับ ตา นะครับผมตัดหั่นไปเลยครับขยายพันธุ์ ผมชอบหั่นนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ นี่ ดูมันจะดูบางคนบอกเป็นแดงเป็นโกเมนเวลาไปร้านขายต้นไม้เขาก็จะบ่นกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแดง ไม่ใช่โกเมนหรอกบางทีมาแดงโกเมนแดงกับโกเมนปนกันเลยก็มีนะครับแต่เนี้ย ชัดเจนว่ามันเป็นโกเมนเพราะเราดูหลายๆต้นนะครับพิจารณารวมๆนะครับ นี่เพราะเวลาเขาเอามาน่าจะมาจากที่เดียวกัน นี่ มาจากที่เดียวกันนะครับผม นี่ ปึ๊บ อันนี้มาฉี่จริงๆแล้วเนี่ยแวะปั๊ม เจอต้นไม้นู่นอุ้ยไม่ใช่มีสามกอมีอีกกอนึง นู่นด้วยนะครับ ตรงนู้นก็มี นี่ มีนะครับก็อันนั้นจะกอใหญ่หน่อยอยู่ร่มนะครับผม ต้องแอบดูหน่อยมีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย หาไม่เจอ นะครับหาไม่เจอ แล้วจะมีไอ้ตัวนู้น กวัก นะครับอันนี้มีกวักด้วยนะครับ ก็ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายครับวางเนี่ย outdoor ได้นะครับผมแต่ว่าเขาจะมี มีต้นไม้ใหญ่มีพรางแสงรำไรครับถ้าตากแดดร้อยมันก็จะไหม้ตาย นะครับผมนี่ก็ต้องพรางแสงมันหน่อย นะครับอืม นี่ก็ง่ายๆครับ กลายเป็นตรงนี้มี ตรงนั้นหนึ่งกอ อันนี้กอที่สอง นี่สาม อันนู้นอีกสี่นะครับผมมีอยู่สี่กอ ก็วันนี้ แวะข้างถนนข้างทางในปั๊มน้ำมันก็ ฉี่เสร็จก็ไม่ลืมเสน่ห์จันทร์นะครับก็ ใคร สนใจก็ไปหาซื้อตามร้านต้นไม้มาปลูกกันได้นะครับก็ โกเมนเลี้ยงง่ายโตไวนะครับผมอย่าแฉะเกินไป ยังไงก็อยู่ได้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนกับโกเมนสวยๆ